น้ำเปล่าที่สองร้อยห้าสิบกรัม น้ำมันหอยสองร้อยห้าสิบกรัม ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งนะครับเจ็ดสิบกรัมแล้วก็เป็นซอสปรุงรสฝาเขียวเจ็ดสิบกรัม แล้วก็เป็นน้ำปลา อ่าเป็นน้ำปลาแท้นะฮะแนะนำเลยเจ็ดสิบกรัมแล้วก็เป็นซีอิ๊วดำหวาน อีกเจ็ดสิบกรัม แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายนี้ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มหรือว่าลดได้นะฮะตามความชอบของท่านผู้ชมอันนี้ผมทำเป็นรสชาติกลางๆไว้นะฮะผงปรุงรสยี่สิบกรัม แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น พริกไทยสองช้อนชาเติมน้ำ เปล่าลงไปก่อนเลยนะครับตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปครับน้ำปลา ตามลงไปครับแล้วก็จะเป็นซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลทรายอย่างที่บอกเลยท่านผู้ชมเพิ่มเติมรสยังไงก็ตามที่ท่านผู้ชมชอบนะครับลงไปครับสุดท้ายนะครับผงปรุงรสส่วนพริกไทยเราจะ ใส่ตอนที่จะนำซอสขึ้นนะครับปรับเป็นไฟกลางเราจะเคี่ยวซอสเราอยู่ที่ประมาณสิบนาที เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับพอเราเคี่ยวมา ประมาณสิบนาทีท่านผู้ชม เราก็จะมาลงเป็นพริกไทยป่นสองช้อนชานะครับแล้วก็เคี่ยวซ้ำนิดนึง นะครับให้พริกไทย เข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวซอสนี่นะครับ พอพริกไทยเราเข้าเป็นเนื้อเดียวกันกับตัวซอสแล้วนะครับ ซอสก็จะมีความหนืดความเหนียวขึ้นมาเลยนะหลังจากเคี่ยวมาประมาณสิบนาทีนะฮะท่านผู้ชม อย่าให้เกินประมาณสิบนาทีนี้นะครับ เดี๋ยวรสชาติจะเพี้ยนนะครับซอสผัดกะเพราสำหรับสูตรไม่ใส่ผงชูรสที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับ